วันนี้เราจะทำ Poster หนังเรื่อง Forrest Gump นะครับผมของทอมแฮงค์ครับ และเราจะเตรียมชิ้นส่วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หนึ่ง ตัว Minifigure สอง ชิ้นส่วนที่ใช้ประกอบทำเก้าอี้ครับ งั้นเรามาเริ่มต้นประกอบกันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา ไปกันเลย ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เราจะนำตัวไฟล์นะครับ ส่งออกไปที่ Blender นะครับผม อ่าครับ ตอนนี้เราได้ไฟล์มาอยู่ใน Blender แล้วนะครับ ต่อไปเราจะจัดท่าทางให้เหมือนใน Poster นะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้จัดท่าทางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็ทำการจัดมุมกล้องต่อเลยนะครับ ไปกันต่อ ต่อไปนะครับเราทำการสร้างพื้นนะครับ ในการทำให้เกิดเงาขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็ปรับสีพื้นนะฮะให้เป็นสีขาวแบบสุดๆเลยนะครับ ต่อมาเราก็ลองดูผลลัพธ์นะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันนะ นี่เป็นไงครับ มีเงา เป็นไงเหมือนใน Poster เป๊ะเลย ส่วนตรงไหนที่มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ เราก็จะปรับให้มันเรียบร้อยอย่างเช่นตรงเก้าอี้นะครับ ที่ใน Mega Brick มันยังแบบว่าไม่เท่ากัน ผมก็จะปรับให้มันแบบลงล็อกพอดีนะฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ render ภาพกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย ฟิว ตอนนี้มันกำลังโหลดความสมบูรณ์ของภาพอยู่นะครับผม ก็รอไปประมาณสักพักตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ อย่างเช่นตั้งให้มันโหลดถึงร้อยครับ ตอนนี้ก็ render รูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะนำไปใส่ใน Photoshop นะครับ เพื่อทำโลโก้นะฮะ ตอนนี้เราก็ใส่โลโก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเสร็จอันที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ขั้นตอนนี้ก็ไม่ง่ายมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพเต็มกันเลยนะ ไปกันเลย ก่อนไปดูภาพเต็มผมขอกำลังใจเล็กน้อยๆอย่างเช่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ อืม